สวัสดีครับวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับพบท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกดาวตามเดือน นำหลักโหราศาสตร์มาฝากในช่วงเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็เลือกราศีมีน นะครับราศีมีนนี้ก็มีองค์ประกอบหลักๆอยู่ดังต่อไปนี้นะครับ ราศีมีนมี พระราหูกลุ่มรักนะครับพระราหูนี้ก็หมายถึงไหวพริบ ปฏิภาณ แล้วก็เป็นคนที่มีทักษะ ในการแก้ปัญหาแล้วก็เป็นคนที่มองการไกล มองการไกลมองจากราศีมีนมีพฤหัสเป็นเกษตร แล้วก็ พระพฤหัสบดีนี้ไปอยู่ข้างหน้าในราศีเมษเขาเรียกว่ากระดุมพระมีพระเกียรติอยู่ด้วยก็มองไปข้างหน้า นะครับ แล้วก็ พระราหูเนี่ยครับ มาจากราศีกุมมาจากวินาศมากุมลักษ์ก็คือคิดใช้ความคิด ใช้ไหวพริบทั้ง ประสบการณ์ที่มีนี้วางแผนเพื่อแก้ปัญหา ฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ชาวมีนก็จะ คิดป้องกัน ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ในระยะใกล้และระยะไกล ระยะใกล้ก็คือมองไปที่กระดุมพระพระพฤหัสบดี ระยะไกลมองไปที่พระอังคาร พระอังคารเป็นสุภะและก็เป็นมหาอุด เจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนสุภะ ฉะนั้นชาวราศีมีนก็จะป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ประการต่อมาคือชาวราศีมีนนี่ก็อยากจะต่อยอดเรื่องรายได้ ให้มันมากขึ้น เพราะว่าพระพฤหัสบดีนี้ไปเกาะในมหัทธโนฤกษ์ ในจังหวะของเดือนมีนา พฤหัสบดีนี้ไปเกาะในนวังอาทิตย์ ฉะนั้นก็ร่วมมือกับมิตรกับเพื่อน กับคนที่คุ้นเคย กับผู้ใหญ่ที่มีความคิดกับคนที่มีเงินมีทรัพย์มีเกียรติมี ความสำเร็จในเรื่องของ การเงิน ครับ ร่วมมือกันเพื่อที่จะต่อยอดความสำเร็จ เรื่องการเงิน นะครับ ฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือชาวมีนภาพรวมก็คือ มีทักษะในการแก้ปัญหา มองการไกล ร่วมมือกับมิตร นอกเหนือจากนั้นก็ต่อยอดความสำเร็จเรื่องการเงินโดยอาศัยเพื่อน เพราะว่าพฤหัสบดีไปก่อนในนวังอาทิตย์ก็คือมีเพื่อน มีฐานะมีการเงินมีความรู้ ร่วมมือกันเพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มรายได้เพิ่มความสำเร็จนี่ก็คือ จุดเด่นของชาวราศีมีน เอ่อมาดูเรื่องการเงิน การเงินแล้วก็มาดูกระดุมพระกระดุมพระในพื้นวาสนา ตามทักษะของเมือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนมีนานี้ พระพฤหัสบดีเป็นอะไรครับเป็นกาลีแต่ว่าทักษะเดือนเป็นมูระ แสดงว่า ชาวราศีมีนมีเกณฑ์เรื่องนำเงิน เงินที่คงคลังเงินที่เก็บไว้ เงินที่มีหรือทุนที่มี ออกมาใช้ การออกมาใช้นี่ก็คือมองไปที่มิตรเพราะว่า มีมิตรดีมีมิตรที่มีความรู้มีคนรู้จักที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนที่เคารพนับถือ มีความพร้อมในหลายๆด้านฉะนั้นเรื่องการเงินก็เป็นการลงทุน เป็นความร่วมมือแล้วก็มองไปที่ความสำเร็จ ความสำเร็จนี้ก็เกิดจากชาวมีนเองนะครับเพราะว่ามองไปข้างหน้าแล้ว มีผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ ตัวลาภะ ตัวลาภะก็คือ พระอังคาร พระอังคารมาจากอะไรมาจากกระดุมพระสุภะคือระยะใกล้ระยะไกลว่ามีผลกำไรดี ชาวมีนถึงกล้าลงทุน และชาวมีนก็ทำได้ในจังหวะเดือนมีนาเพราะว่า มีมิตร มีเงิน ที่ เป็นทุนเป็นรอนหรือมีเงินเก็บ แล้วก็มีคนที่ไว้ใจได้เป็นมิตรดี นะครับ ถ้าเราดูเรื่องงานเราจะเห็นว่าพระศุกร์ พระศุกร์เป็นมหาจักรในดวงชั้นนอก ดวงชั้นในพระศุกร์เป็นเกษตรมันเป็นสิ่งที่น่าทำเป็นสิ่งที่น่าลงทุนแล้วก็ ผลประโยชน์ทั้งในในระยะใกล้ และระยะไกลหวังผลได้เพราะดูแล้วว่า มี ความมั่นคงทางด้านการเงิน มี ความเป็นไปได้ในเรื่องของ การตลาดและผลกำไร แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ การลงทุนในจังหวะของเดือนมีนานี้มีผลกำไร ดี ชาวมีนถึงตัดสินใจนำเงินที่มีอยู่มาลงทุนแล้วก็เป็นความร่วมมือที่ดียิ่งใน ใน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 ส่วนที่ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง เรื่องงาน เรื่องงานเรามาดูดาวกัมมะกัมมะก็คือพระฤหัสบดีพระฤหัสบดีไปเกาะในเรือนอาทิตย์ ในนวางอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นมหาจักรนะครับฉะนั้นนี่ก็ มองว่ามองว่า งานนั้นได้รับการสนับสนุนได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นงานที่มีชื่อเสียง เพราะว่า มีผู้ใหญ่คอยดูแลมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่คอยแนะนำแล้วก็เป็นงานที่มีเกียรติ ฉะนั้นสองกับหก หกกับสองถ้าเราตามพระจันทร์เป็นเรือนปุตตะ ไปเกาะในนวางสุขพระศุกร์ เป็นเกษตร ในนวางสุขในนวางสุขนั้นก็จะมีพระพุธพระจันทร์อยู่ด้วยก็คือการช่วยเหลือ แล้วก็ เป็นงานที่มีชื่อเสียง เป็นงานที่ได้รับความช่วยเหลือและก็เป็นงานที่ตนเองถนัด และเป็นงานที่ตนเองมีประสบการณ์เพราะว่าพระพฤหัสบดีนี้ก็เป็นมูละประจำเดือนหรือเป็นทักษะเดือนของช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ฉะนั้นก็เป็นงานที่ตนเองถนัดอยู่แล้วการเงิน ร่วมมือกับมิตรเดินหน้าการงานมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็เป็นงานที่ถนัด นอกจากนั้นแล้วก็เป็นงานที่มีชื่อเสียงว่าเพราะว่า พระจันทร์เนี่ยไปเกาะในทลิโทเลอร์ก็จริงนะครับ การเริ่มต้น อาจจะ มีความรู้สึก คลุกคลักนิดหน่อย แต่ว่ามีพระพุธมาช่วยมีภูมิปโลมาช่วยมีพระศุกร์มาช่วยก็ถือได้ว่างานนั้นเป็นงานที่ ตนเองมีประสบการณ์เป็นงานที่สามารถทำเงินได้ และเป็นงานที่ได้รับความช่วยเหลือ ทั้งในวงงานและนอกวงงานโดยเฉพาะพระจันทร์เนี่ยเกาะในนวางอุดคือนวางสุขนะ ฉะนั้นก็เงินกับงานนี้ค่อนข้างจะเด่นเด่นในเรื่องของความร่วมมือในเรื่องของเงิน เด่นในการช่วยเหลือ ในเรื่องของงานอันนี้ก็คือชาวมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องความรักก็ถือว่าสดใสมากนะครับเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งดีมากเพราะว่า พระจันทร์นี้เป็นสี สีตามทักษะกลางของเมืองแล้วก็เป็นบริวารจรของเดือนกุมภา ไปเกาะในนวางสุขนะดีถึงดีมากฉะนั้นความรักนี้เกิดขึ้นในวงงานความรักเกิดขึ้นในการพูดคุยความรักนี้เกิดมานานแล้ว ก็คือหมายความว่าแอบรักแอบชอบมานานแล้วว่าพระศุกร์ในดวงนวางจักรอยู่ในตำแหน่งที่ที่เป็น นวางศุกร์ พระศุกร์นี้เป็นมหาจักรด้วยนะครับแล้วก็พระศุกร์ก็เป็นเกษตรในดวงชั้นใน พระศุกร์ในเกาะ มาเกาะในตำแหน่งที่เป็นมหัทธนะ แสดงว่าแอบรักแอบชอบมานาน ทำงานร่วมกันรู้จักคุ้นเคยกันมานานก็มาเปิดตัวมาบอกความในใจบอกความจริงใจแล้วก็บอกความประสงค์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่เป็นเรื่องของพระศุกร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าพระจันทร์ที่ไปเกาะในนวางสุขและพระพุธอยู่ในเรือนปัตตนิด้วยมีแนวโน้มที่จะ คบกันยาวมีแนวโน้มเรื่องความเป็นไปได้ในการใช้ชีวิตที่ เป็นเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นความรักที่ยั่งยืนมั่นคงในระยะยาวเปลี่ยนจากความรักไปสู่ความเป็นการใช้ชีวิตคู่ได้ในระยะยาวฉะนั้นการเริ่มต้น ของเรือนปุตตะพระจันทร์นี้ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งดีเพราะว่าพระจันทร์ไปอยู่กับพระศุกร์ซึ่งเป็นมหาจักรในดวงชั้นนอกดวงชั้นในก็เป็นเกษตร อนุมานได้ว่าความรักเป็นความรักที่เจิดจ้าและเป็นความรักที่มีความสุข ต่างคนต่างก็ปรารถนาดีซึ่งกันและกันนะครับ ในเรื่องของคู่ครองมาดูปัตตนิปัตตนิเป็นพระพุธก็มาอยู่กับพระอังคารพระพุธและก็พระศุกร์ในเรือนมังกร ในนวางนั้นก็คือพระพุธนี่ไปเกาะในเรือนศุกร์ อุตสาหะเดชก็ งานนี้ก็ทั้งคู่ก็ทุ่มเทเพื่อให้ มีเงินมีทรัพย์มีงานทั้งสองคนทั้ง ผู้หญิงผู้ชายที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันการเดินชีวิตก็มุ่งไปที่ ครอบครัวการสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันการพึ่งพาได้ในยามยากมีน้ำใจต่อกันและกันมุ่งสร้างฐานะ นอกจากนั้นแล้วเรื่องของคู่ครองมันก็จะมีข้อสังเกตก็คือในจังหวะของประมาณสัปดาห์ที่สองต่อสัปดาห์ที่สามพระจันทร์ไปเกาะในเรือนศุกร์นะ แล้วก็ มีพระพุธอยู่ด้วยก็มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์เดินทางไปพบผู้ใหญ่ ครับมีเกณฑ์เดินทางไปพบผู้ใหญ่เรื่องเงินและก็เรื่องที่อยู่อาศัย แสดงว่าชีวิต รักหรือชีวิตการครองคู่ของชาวราศีมีน ปัตตานีก็คือพระพุธมาอยู่ใน ตำแหน่งที่เป็นราศีมังกร แต่ว่าขับนวังไปอยู่ในเรือนสุขก็มีความมั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยมีความมั่นคงเรื่องการงาน แล้วก็มีเกณฑ์ตกลงเรื่องเงินเรื่องทรัพย์กับผู้ใหญ่แล้วก็มีเกณฑ์พูดคุยเรื่องที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยนี้ก็อาจจะเป็นบ้านหรือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในจังหวะกลางเดือนก็ถือว่าเป็นบวก เพราะว่ามีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันทั้งคนทั้งสองคนก็ทุ่มเทอุตสาหะเดช ก็คือมุ่งความเป็นอยู่ที่เป็นปึกแผ่นมุ่งความมั่นคงในชีวิต และมุ่งสร้างฐานะ ต่อยอดก็คือต่อยอดก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ที่ อยากจะพูดคุยอยากตกลงกันตกลงเรื่องงานเรื่องเงินในช่วงกลางเดือนก็มีแนวโน้มที่จะได้เพราะว่าพระจันทร์กับพระพุธเนี่ยไปเกาะในนวังศุกร์พระศุกร์เป็นเกษตร ฉะนั้นก็ได้ทั้งชีวิตคู่ มีโอกาสได้เงิน ได้ทรัพย์จากผู้ใหญ่มีโอกาสได้ที่อยู่อาศัยจากผู้ใหญ่ แต่การเดินทางในช่วงเดือน มีนานี้เป็นการเดินทางที่ตกลงเรื่องสัญญาเรื่องความ เป็นไปได้ว่า จะมีมากน้อยแค่ไหนจะทำยังไงเป็น เป็นการตกลงที่ ที่จะนำประโยชน์มาให้การในการใช้ชีวิตคู่ของชาวราศีมีน สุขภาพก็คงมองไปที่เรื่องสายตาเรื่องแว่น เรื่อง อ่าการหมุนเวียนโลหิต นะครับฉะนั้นนี่ก็ สุขภาพตัวนี้ก็มาดูที่เรือนอลิ อลิก็จะเป็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นมหาจักร ก็มีเกณฑ์เข้าพบแพทย์พบหมอเรื่องสายตา เรื่องการตัดแว่นเรื่องการวัดสายตาเรื่องระบบหมุนเวียนโลหิตเพราะพระอาทิตย์ก็มองไปที่สายตาและก็ การหมุนเวียนโลหิตแล้วก็ถ้าเป็นเงินเป็นทรัพย์ก็มีค่าใช้จ่าย ในการดูแลสุขภาพแต่มองว่าในเมื่อพระอาทิตย์เป็นมหาจักรนะฮะพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเดชเดิมเป็นกาลีจรในในจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์ก็แสดงว่ามีเกณฑ์ ดูแลเรื่องตา วัดสายตาสั้นสายตายาวตัดแว่น หมุนเวียนโลหิต ระบบสูบฉีดโลหิตระบบหัวใจการออกกำลังกาย เพราะว่าพระอาทิตย์เป็นมหาจักรในเรือนจันทร์บางครั้งก็พ่วงไปถึงหรือโยงไปถึงเรื่องการเดินทางไกลๆนะครับการเดินทางไกลๆว่าพระจันทร์นี้ไปอยู่กับพระเกศนะพระอาทิตย์ไปอยู่เรือนจันทร์กับพระเกศการเดินทางไกลๆก็มาดูสุภะ สุภะเป็นดาวอังคารสุภะเป็นกระดุมพระพระอาทิตย์เป็นอลิแสดงว่าการเดินทางไกลๆมีผลต่อการ เหน็ดเหนื่อยมีผลต่อการ หมุนเวียนโลหิต การมองไกลๆหรือการไม่ได้พักผ่อนมีผลต่อสายตามีผลต่อ การใช้จ่ายเรื่องไปพบแพทย์พบหมอ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องโชคเรื่องโชคก็มองไปที่เนื้อคู่ล่ะเพราะว่า ตัวปัตตนินั้นก็คือพระพุทธพระพุทธมาอยู่ในเรือนลาภะมองไปที่เนื้อคู่ คนที่ยังไม่มีคู่ก็มีโอกาสเจอเนื้อคู่เพราะว่าพระพุทธไปเกาะในนวางสุขพระพุทธเป็นภูมิปโล แปลว่าการพูดการเจรจาการสนทนาการพบปะจะนำไปสู่ ความยั่งยืนของการ ของการเกิดความรักความรักก็จะส่งผลไป ไปถึงเรื่องการใช้ชีวิตคู่หรือเนื้อคู่ หรือความเป็นไปได้ในการแต่งงานในระยะอนาคตเพราะว่าดูดาวอังคารเป็นวรโคต ก็คืออังคารอยู่ในมังกรทั้งดวงชั้นนอกและชั้นในแล้วก็ พระอังคารนี้ก็เป็นอายุด้วยเป็นมูละด้วยมูละแปลว่าความยั่งยืนอายุแปลว่า มีโอกาส มีโอกาสเจออะไรครับเจอเนื้อคู่เพราะว่าพระอังคารนี้เป็นมหาอุดเป็นเรื่องของความยั่งยืนและความเป็นไปได้ ประการต่อมาก็คือ มีโอกาสโชคของราศีมีนมีโอกาสได้อะไรครับได้เครื่องประดับที่เป็นโลหะ เครื่องประดับที่เป็นโลหะก็มีอังคารพุธ และก็อาทิตย์พระอาทิตย์ก็เป็นมหาจักร นะ ในดวงชั้นในเกาะในเรือนจันทร์ แล้วก็พระอังคารก็เป็นมหาอุด แล้วก็เป็นวรโคต มองไปที่เครื่องประดับที่มีค่าก็มองไปเรื่องเพชรกับอะไรครับทองคำ หรือถ้าเป็นคนทั่วไปก็เป็นโลหะหรือเป็นเงิน หรือเป็นเงินที่จะซื้อเครื่องประดับในมูลค่าที่สูง โชคเจอเนื้อคู่โชคมีโอกาสได้เครื่องประดับที่มีมูลค่าสูง ถ้าคนมีฐานะก็เป็นเรื่องเพชรเรื่องทองถ้าเป็นคนทั่วไปก็คือเป็นเครื่องประดับเป็นเสื้อผ้าที่มีมูลค่าแพงและก็สวยงาม ประการต่อมาก็คือคนที่เลิกลาหย่าร้างหรือห่างกัน บางคนก็ไปอยู่ต่างประเทศบางคนก็ไปเรียนบางคนก็ไปทำธุรกิจบางคนก็ไปเรื่องงานคนที่มีคู่นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนรักเก่าก็ คนที่มีคู่ คนรัก ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองก็มีโอกาสเจอกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ คนที่เลิกลาหย่าร้างเพราะความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างก็วกกลับมาทำความเข้าใจกันและคืนดีกัน คนที่มีคู่อยู่แล้ว บางครั้งก็ขัดใจกันหันหลังให้กันทิ้งช่วงทิ้งระยะก็มีโอกาสที่จะกลับมา ฉะนั้นโชคของมีนก็เป็นเรื่องของ คนที่ยังไม่แต่งงานก็เจอเนื้อคู่ คนที่ประสบความสำเร็จก็มีโอกาสได้เครื่องประดับที่มีราคาแพงได้เสื้อผ้าที่มีราคาแพง ได้รางวัลที่เป็นเรื่องของความสวยงามเกี่ยวกับเครื่องประดับ คนที่ห่างเหิน คนที่ห่างเหินเรื่องเลิกลาหย่าร้างก็ วกกลับมาเจอกันใหม่คนที่ใช้ชีวิตคู่ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็กลับมาอย่างนี้ก็จัดเป็นโชคชนิดหนึ่ง จุดเด่นของมีนนี่ก็จะมีหลักๆอยู่ก็หนึ่งก็คือพระอาทิตย์ละอลิลาภะก็คือสิ่งที่เป็นเงินเป็นทรัพย์เป็นเกียรติเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่ได้ ครับดูจากพระอาทิตย์แล้วอลิ มาเป็นมหาจักรก็คือสามารถ เอาชนะอุปสรรคได้โดยเฉพาะเรื่องเงินและก็เรื่องเกียรตินะอันนี้ก็คือ โชคดีประการแรกของมีนโชคดีประการที่สองพระจันทร์เป็นมหาอุดนะก็คือ คนรัก หรือความรักหรือความเป็นมิตรของเพื่อนที่เรารู้จักในวงงาน ส่งเสริม ส่งเสริมในที่นี้ก็หมายความว่า แนะนำช่วยเหลือส่งเสริมให้กับเจอให้เจอคนที่เรารัก และความรักนั้นสดใส เพราะว่า คำพูดการเจรจาแล้วก็ การพูดคุย แล้วก็ โอกาสที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในอนาคตก็มีเพราะว่าพระจันทร์อยู่ในตำแหน่งดีมาก ก็ถือได้ว่ามิตรส่งเสริม มิตรสนับสนุน มิตร ผลักดันให้ความรักประสบความสำเร็จ ประเด็นที่สามก็คือเพื่อนพี่น้องนำประโยชน์มาให้บางคนก็ความเป็นมิตรเป็นเพื่อนเนี่ยก็แนะนำในสิ่งที่ดีพระอังคารมาจากกระดุมพระสุภะ เป็นเรื่องของเงิน เป็นเรื่องของการเดินทางติดต่อหรือการติดต่อนำมาซึ่งเงิน ในแง่ของธุรกิจแล้วถือว่ามิตร มิตรเนี่ยพระอังคารเป็นมหาอุด พระอังคารเป็นวรโคต พระอังคารเป็นมูระอายุเป็นจังหวะที่เพื่อนเก่า คนรู้จักคุ้นเคยมานานเนี่ยแนะนำในสิ่งที่ดี ฉะนั้นชาวมีนก็ถือได้ว่าโชคดีเรื่องมิตรเรื่องสังคมเรื่องเพื่อน ประการต่อมาก็คือชาวมีนนี่ก็มีพระศุกร์ละพระศุกร์เป็นมหาจักรในดวงชั้นนอกดวงชั้นในก็เป็นเกษตร ก็มีความมั่นคงนะมีโชค มีความมั่นคงเรื่องงาน การ มีงานมันก็ส่งผลเรื่องเงินฉะนั้น คนมีนนี่ก็จะมีทั้งเงินสดเพราะว่าพระศุกร์เป็นมหาจักรในเรือนกัมมะ แล้วก็พระศุกร์ อยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งดวงชั้นนอกดวงชั้นในก็ มีเงินสดผ่านมือและก็มีเงินเก็บ มีความมั่นคงเรื่องเงิน เรื่องความสำเร็จที่เกิดจากงานเรื่องครอบครัว เรื่องการสร้างความเป็นปึกเป็นแผ่นนะครับเรื่องการใช้ชีวิตคู่ ฉะนั้นภาพรวมถือได้ว่าพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งดีพระศุกร์มาจากสัจชะ มรณะมรณะแปลว่าเงินเก็บหรือที่อยู่สัจชะแปลว่าการติดต่อ เป็นการเริ่มสิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ๆแล้วก็เป็นการเริ่ม สร้างรายได้สร้างความเป็นปึกแผ่นในแนวใหม่ๆแต่ว่าทำได้ ต่อมาก็คือพระราหูเป็นมหาจักรเมื่อกี้ผมเปิดประเด็นเรื่องของ เรื่องของอะไรครับเรื่องของ ไหวพริบเรื่องการปกป้องตนเอง เรื่องของ ดูแลภาพรวมเรื่อง ความสำเร็จเรื่องเงินแล้วก็การปกป้องชื่อเสียง แล้วก็การร่วมมือกับมิตรฉะนั้นความคิดของชาวราศีมีนก็ เป็นจังหวะที่จะต้องนำความคิดที่ดีๆ ที่มีอยู่ทั้งไหวพริบและองค์ความรู้นำมาใช้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เพื่อ ปกป้องดูแลคนที่อยู่รอบข้างและผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นทั้งการเงินและชื่อเสียงนะฉะนั้นปัญหาต่างๆนี้ชาวมีนก็ถือได้ว่าเด่นในช่วงเดือนมีนา ประการแรกก็คือที่พอมองเห็นได้ก็คือเรื่องความรักใสนะครับสดใสมากเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ ก็มุ่งไปที่ความเป็นปึกแผ่นและก็มีเกณฑ์ของญาติที่จะเข้ามา ขอเจรจาพูดคุยเรื่องเงินเรื่องที่อยู่อาศัย มีวิธีใหม่ๆ ที่ ญาติ หรือคนที่เราเคารพนับถือ นะครับ ให้ผลประโยชน์ในสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นชาวมีนก็ ถือได้ว่าโชคดีโดยเฉพาะเรื่องเนื้อคู่เรื่องเครื่องประดับเรื่องคนรักเก่ากลับมาในรูปแบบต่างๆฉะนั้นดวงดาวที่ปรากฏในช่วงเดือนมีนาก็ถือได้ว่าชาวมีนได้ประโยชน์แต่มันมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงโดยเฉพาะ พระอาทิตย์เป็นมหาจักรก็จริงแต่ว่าพระอาทิตย์เนี่ยในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยไปเกาะใน พิษ พิษนี่ก็คือตัวทอนเขาเรียกว่าพิษสุนัข ทั่วๆไปนี่ก็จะเป็นการใส่ร้ายการติดถินการนินทา ในเรื่องสุขภาพก็คือเรื่องสายตาเรื่องหัวใจ แต่ว่าในเมื่อพระอาทิตย์ไปเกาะในนวังจันทร์พระจันทร์เป็นมหาอุดไปเกาะในนวังศุกร์กับพระพุธนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้อาหารกับเด็กให้ทุนกับเด็กให้เสื้อผ้ากับเด็กให้สิ่งดีๆกับเด็กเพราะว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากพระอาทิตย์ ที่ไปเกาะในนวังจันทร์นั้นก็คือมันจะส่งผลในแง่บวก ถ้าเชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลก็อยากจะให้ทำให้ทำกับเด็กให้ทำกับเด็กได้โอกาสให้อาหารให้ทุนให้เสื้อผ้า เพราะว่าพิษสุนัขก็คือตัวถอนแต่ว่าอำนาจของมหาจักรก็คือการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูง ในเมื่อพระอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่ง อลิมาอยู่ในเรือนลาภะมันมีพระอังคารพระพุธ มันก็สู้กันด้วยการพูดคุย สู้กันในแง่ธุรกิจสู้กันในแง่เอกสาร สู้กันแบบยาวๆเพราะว่า สุภะซึ่งเป็นตำแหน่งของพระอังคารในพิจิกนี้ก็คือว่า ต้องให้เวลาในการต่อสู้ ต้องให้เวลาในการขึ้นสู่ตำแหน่งต้องให้เวลาในการสะสมเงินทองเพื่อความสำเร็จแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีหากขอโทษในช่วงเดือนมีนานี่เป็นจังหวะที่โชคดีมาก ฉะนั้นจุดเด่นเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญของชาวมีนที่มี นพเคราะห์เด่นๆมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีและส่งผลต่อการดำเนินชีวิตและส่งผลต่อแผนระยะยาวทั้งเรื่องส่วนตัวและสิ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้อง วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนขออวยพรให้ชาวมีนประสบความสำเร็จและโชคดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีสิ่งดีๆเข้ามามีเรื่องของความรักมีชีวิตคู่ที่อบอุ่น มีการเงินที่ไหลเวียนผ่านมืออย่างมีความสุข มีมิตรที่ดีส่งเสริมแล้วก็ มีความเป็นปึกแผ่นเรื่องชีวิตครอบครัวและการเงิน ใช้ความคิดความหมายในทางที่เป็นธรรมและถูกต้อง ปกป้องคนที่อยู่ใกล้และครอบครัวให้มีความสุขวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ